ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับผมจะพามาดูว่าอาการ ทุเรียนขาดน้ำมีอาการเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สาเหตุจากการที่ น้ำบาดาลผมเจาะนะครับ ผมเจาะลงประมาณห้าสิบเมตรนะครับ พอไปเอา submerse นะครับสองแรงนะครับดูดแป๊บเดียวมันแห้งครับ มันอยู่ในระดับเดียวกันกับแม่น้ำป่าสักซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับของหล่มสักนะอยู่ตรงต้นไผ่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คงจะรอนะครับให้ช่างบาดาลมาเจาะลงประมาณสักร้อยเมตร มันก็มีปัญหาในเรื่องของการเดินน้ำนะครับน้ำมันไม่แรงพอนะครับมันจึงส่งผลกระทบกับการเจริญเติบโตของทุเรียน แล้ว เช้านี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์อาการแล้วก็ แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบว่าน้ำนะครับสำคัญที่สุดนะครับ ผมยกโคกนี้นะครับรัศมีประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับพอปลูกแล้วนะครับมันมีอาการทุเรียนที่น้ำไม่ถึงครับ อตอนนี้ผมยิงสปริงเกอร์ ยิงแค่สิบนาทีเช้าเย็นนะครับมันก็ยังไม่พอ ถามว่าทำทำไมไม่พอ รู้ได้ยังไงผมขุดดูครับ ขุดดูตามพื้นนะครับเนี่ยพื้นผมเขี่ยดูนะครับมันเปียกเฉพาะด้านข้างด้านหน้านะครับพอลึกๆลงไปเนี่ยมันไม่เปียกครับประจวบกับอุณหภูมิในใน คืออุณหภูมิ มันสูงนะครับของหล่มสักนี้ก็ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบเอ็ดองศาทุกวัน แล้ว ในเรื่องของความชื้นสัมผัส ประมาณสัก สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ มันแทบจะ เอ่อเอาชีวิตไม่รอดเลยนะทุเรียนขนาดคนก็ยังแย่ถ้าไม่อยู่ในห้องแอร์นะครับทุเรียนอยู่อยู่กลางแจ้งนะครับนี่คือปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ จากการที่สังเกตนะครับถ้าทุเรียนขาดน้ำอันนี้ขาดมาประมาณเดือนหนึ่ง ผมแค่พยุงในเรื่องของการฉีดน้ำแล้วก็เอาสายยางน้ำประปามาช่วยนะครับเดือนหนึ่งแล้วนะครับบังเอิญว่าการเจาะน้ำบาดาลเขาติดงานนะครับเขายังมาไม่ถึงยังไม่ถึงคิวเรานะครับ ก็ต้องพยุงรักษาชีวิตเขาไปก่อนเอ่อสิ่งที่ผมจะแชร์เพื่อนสมาชิกนะครับ จากการสังเกตในเรื่องของทุเรียนขาดน้ำมีดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ใบแก่มันจะแห้งครับเพื่อนสมาชิก ใบแก่มันจะออกแห้งๆมันจะ คือมันจะมันจะเหลืองเร็วแห้งเร็วนะครับขอบใบมันจะกรอบเข้าหากันนะครับเนี่ย มันจะแห้งครับ มันจะแห้งมันจะไม่ไหม้ค่อยๆกรอบเข้าครับ นะครับดูดูดูใบมันจะ แข็งกระด้างนะครับ บีบมันดังก๊อบแก๊บครับ บีบมันจะดังก๊อบแก๊บ เพราะว่าความชุ่มชื้นไม่มีนะครับ มันก็จะแห้งนั่นคืออาการของใบแก่นะครับ แล้วก็ปลายใบมันก็จะแห้งๆไม่ไหม้นะครับ สองถัดไปครับ ใบเพมันจะเหี่ยวครับ ใบเพก็คือในช่วงของ ใบเพ ประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะเหี่ยวขอบใบมันจะบิดบิดแล้วพอสายๆมา อันนี้ตอนประมาณ โมงครึ่งนะครับหนึ่งโมงครึ่ง หนึ่งโมงเช้านะครับ ใบมันก็จะห่ออย่างนี้นะครับเนี่ย ใบมันจะห่อใบมันจะเหี่ยวนั่นเองนะครับ อันที่สามครับสิ่งที่สังเกตได้ครับ ใบอ่อนนะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกใบอ่อนมันจะไม่กลางนะครับเนี่ย มันจะไม่กลางแล้วมันใบเล็กนะครับ มันจะห่ออย่างนี้แหละครับเนี่ย ใบอ่อนมันจะห่อครับ ยอดไม่เดินแล้วก็ใบเล็กนะครับ ข้อที่สี่ยอดมันไม่ค่อยเดินนะครับ เพื่อนสมาชิกดูเนี่ย ยอดมันไม่เดินครับ มันมันค้ำๆดำๆสีน้ำตาลนะครับ นี่คือยอดไม่เดิน นะครับ ก็คือมันขาดน้ำในลักษณะของการขาดน้ำก็คือหนึ่งถ้าขาดน้ำปุ๊บมันขาดความชื้น มันก็จะแห้งๆเหี่ยวๆเฉาๆอย่างนี้สองน้ำไม่สามารถจะไป พาอาหารนะครับ อาหารเทคขึ้นสู่ลำต้นได้เอ่อไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารรองเสริมนู่นนี่นั่นนะครับ เอ่อไม่สามารถที่จะ เข้าไปในดินแล้วก็ละลายธาตุอาหารแล้วก็พาธาตุอาหารนะครับ ขึ้นสู่ลำต้นได้ ยอดเขาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ยอดยอดไม่ยาว ยอดไม่อวบ ยอดไม่ขาวนะครับ มันออกจะสีน้ำตาลเข้มๆเอ่อ แล้วก็สั้นๆนะครับ มันก็จะไม่เดินไม่ไม่เป็นที่ประทับใจเนี่ยอย่างกรณีแบบนี้ก็คือขาดน้ำนะครับเนี่ยขาดน้ำมันขาดมาเป็นเดือน พอมันพยายามที่จะถอดยอด แต่ว่ามันเป็นแค่ถอดยอด แค่ยืดอายุแค่นั้นเองนะครับ <coughs> ข้อที่ห้าครับ ก้านคอพวกนี้มันจะตกเนี่ย ครับตอนนี้มันไม่ตก เพราะว่าผมเพิ่งรดน้ำนะครับเนี่ยคอคอคอยอดมันเนี่ยครับ พอสายๆหรือตอนเย็นมันจะหัก คือไม่หักมันมันมันโค้งงอลงนะครับ มันจะสลดเขาเรียกว่าสลดนะครับ มันจะโค้งงอนะครับ นี่คืออาการขาดน้ำนะครับ มันไม่สามารถที่จะนำธาตุอาหารขึ้นสู่ลำต้นสู่ยอดสู่ใบได้นะครับ แล้วก็ ชะลอในการเจริญเติบโตนะครับ หลายๆเหตุหลายๆปัจจัยก็คือหนึ่งในเรื่องของอากาศร้อนจัด สองความชื้นสัมผัสไม่พอนะครับสามน้ำ ที่จะไปละลายแล้วก็เอาอาหารขึ้นสู่ลำต้นน่ะ ไม่เพียงพอนะครับ พอมันดึงขึ้นไปเพิ่มมันจึง คือดึงขึ้นได้เป็นบางส่วน แต่ทำให้ พวกส่งผลพวกยอดพวกใบพวกกิ่งก้านนะครับ มันมันแคระแกนนะครับ ก็เหมือนกับคนเราที่ ที่เกิดมาแล้วอาหารไม่เพียงพอนะครับ ความอวบ ความอุดมสมบูรณ์ ความอิ่มเอิบมันจะไม่มีนะครับ เช่นเดียวกันครับ พืชก็เช่นเดียวกันตามที่ผมสังเกตนะครับ ทุเรียนต้นนี้สามเดือนเต็มๆนะครับสามเดือนพอดีนะครับ ถามว่าอาการมันจะตายไหมไม่ตายครับ ขอให้เติมน้ำนะครับ อัดน้ำให้แรงนะครับ อัดน้ำให้แรง ถ้าถ้าฝนลงนะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้ในช่วงฝนลงนะครับ ถ้าฝนลงมันจะไม่มีปัญหานะครับ มันจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่ามันมีความชื้นสัมผัสด้วย แล้วก็มีความชื้นทางดินด้วยนะครับ อันนี้คือทุเรียนขาดน้ำนะครับ จะมีอาการลักษณะ ประมาณนี้ เพื่อนสมาชิกไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้า มีน้ำดีๆนะครับ มี บ่อน้ำหรือว่ามีน้ำบาดาลที่สมบูรณ์นะครับ ยิงได้เลยนะครับ ในช่วงมีนาเมษาพฤษภา ถ้า ถ้าฝนยังไม่ตก นะครับ ยิงอัดลงไปนะครับ ให้ฉ่ำไหลออกมานอกนอกนอกโคนนอกเบ้าเลย ผมไม่เคยเห็นทุเรียนต้นไหนตาย เพราะว่า เพราะ เพราะน้ำเกินนะครับ วงเล็บถ้ายกโคกอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้ายกโคกอย่างนี้ผมไม่เคยเห็นทุเรียนไม่ว่า หลายๆสวนที่ผมไปถ่ายคลิปนะครับ ผมไม่เคยเห็นทุเรียนที่เขายิงน้ำจนฉ่ำแฉะแล้วตายหรือใบเหลืองนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ยอดไม่เดิน รากไม่เดิน ใบไม่ชูชัน ใบไม่อวบอิ่ม เกิดจากสาเหตุการขาดน้ำทั้งสิ้นนะครับ ทุเรียนเป็นพืชที่ค่อนข้างที่ต้องการน้ำมากนะครับ ก็ลองลองกับพวกประเภทผักนะครับ ลองลองกันนะครับ ผักนี้เขาจะลดเช้าทุกเช้า เช้าเย็นเช้าเย็น แต่ทุเรียนนี่ ลดทุกเช้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กรณีแบบนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกอาจจะย้อนแย้งนิดนึงว่า เอ๊ะทุเรียนยกโคกแล้วบางทีใบเหลือง บางทีบางทีใบเหลือง บางทีใบร่วงนะครับ แล้วก็เป็นเชื้อราแล้วก็ตาย สาเหตุเกิดจากตรงนี้เพื่อนสมาชิกว่าสาเหตุเกิดตรงที่ว่าเราทำโคกแล้วพอเวลาเราปลูกนะครับ พอปลูกเนี่ยมันเป็นแอ่งครับ พอเป็นแอ่งปุ๊บพอลดน้ำนะครับลดเยอะๆอย่างที่ผมแนะนำเนี่ยลดเยอะๆมันเป็นแอ่ง แล้วน้ำมันไม่ระบายนะครับ พอระบายมันระบายยากแต่ว่าน้ำมันท่วมขังในเวลาระยะยาวนานนะครับ รากมันก็จะเสียนะครับ คือรากเน่านั่นเองนะครับ พอรากเน่าก็ส่งผลใบเหลืองนะครับ มันเหมือนกับการขาดไนโตรเจนนะครับ มันก็เหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงมีนาเมษายนนี้ผมรับรองว่าไม่เหลืองครับ ถ้าจะเหลืองก็จะเป็นเหลืองช่วงฤดูฝนที่ฝนลงบ่อยๆทีๆแล้วก็ลงออยู่เรื่อยๆลงประจำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใบมันจะเหลือง ถ้าสมมุติว่าเรายกโคกแต่ว่าเวลาปลูกนะครับ มันเป็นแอ่งนะครับ มันมันมันเป็นแอ่งกระทะนะครับ แต่ถ้าเป็น คือลักษณะของกระทะคว่ำอะยังไงก็ไม่เหลืองครับไม่เหลืองผมไม่เคยเห็นทุเรียนที่ผมปลูกเป็นร้อยๆต้นนะครับไม่เคยเหลืองในเรื่องของ น้ำท่วมยกเว้นตอนที่เราปลูกนะครับขอให้ทำเป็นนูนเป็นนูนหลังเต่าเป็นนูนหลังกระทะนะครับพอรดน้ำฉ่ำไปเป็นชั่วโมงก็ช่างครับมันก็จะไหลออกระบายออกไม่เคยมีทุเรียนที่ว่า นอกน้ำนะครับมีแต่ทุเรียนนอกปุ๋ยนะครับส่วนมากจะเป็นนอกปุ๋ยมากกว่าทุเรียนนอกน้ำยกเว้นในในเขตพื้นที่ ของภาคตะวันออกอันนั้นเทียบกันไม่ได้นะครับเทียบกันไม่ได้อย่าเอาภูมิประเทศของภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง <coughs> ขอไปภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางไปเปรียบเทียบกับที่ภาคตะวันออกและภาคใต้เพราะหนึ่งเขามีความชื้นพื้นที่เขามีความชื้นสัมผัสอยู่แล้วนะครับ สองฝนก็ตกวันเว้นวันนะครับของเรานี่จุดธูปสามดอกห้าดอกเก้าดอกนะครับ อยากจะให้ฝนตกมันยังไม่ตกนะครับ นะครับกราบแล้วกราบอีกมันก็ยังไม่ตกนะครับ มันจะเทียบกันไม่ได้ในเรื่องของดินก็เทียบไม่ได้ดินของเขาจะเป็นดินดิน ดินเหมือนกับดินลูกรังที่ว่าเป็นลูกรังของเอ่อลูก ขี้หนูเขาเรียกว่าลูกรังขี้หนูมันจะเป็นร่วนซุยนะครับมันจะระบายน้ำได้ดีนั่นคือทางภาค ตะวันออกพวก ที่เป็นจังหวัดจันทร์ระยองชนนะครับจะมีความแตกต่างแต่ในภาคอื่นๆจะเป็นดินทรายจะเป็นดินเหนียวจะเป็นดินร่วนซุย มีค่า พี เอช แตกต่างกันนะครับจากทางภาคตะวันออกที่เขาปลูกนะครับเพราะเพราะเพราะฝั่งนั้นนะครับในฝั่งของที่มันใกล้ทะเลความชื้นสัมผัสมีแล้วก็ฝนตกวันเว้นวันแล้วก็แดดออกตกวันเว้นวันอย่างเงี้ยเป็น อุณหภูมิอากาศที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับถ้าเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็ดีนะครับไม่ว่าอีสานตอนกลางตอนล่างตอนบนอะไรก็แล้วแต่นะครับดินก็มีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับอาอากาศก็แตกต่างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความชื้นสัมผัสอยู่ในดินก็แตกต่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่อง มีปัญหามีอุปสรรคสำหรับการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับเราจะสังเกตว่าในช่วงฤดูหนาวทุเรียนเรามีปัญหาในช่วงของฤดูฝนก็มีปัญหาในช่วงฤดูแล้งก็มีปัญหาอย่างนี้เป็นต้นมันจะมีปัญหาแก้กันอยู่เรื่อยๆนะครับไม่เหมือนกับภาคอื่นที่เขามีความพร้อมในเรื่องของอากาศความชื้นสัมผัสและที่สำคัญที่สุดก็คือค่า พี เอช ของดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือสิ่งที่จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบตอนนี้ก็คงจะ พยุงในเรื่องของการดูแลไปก่อนจนกว่าจะเข้าฤดูฝนนะครับแล้วค่อยมาปรับค่าดินแล้วค่อย มาให้ปุ๋ยแต่ตอนนี้ในช่วงของมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยค่อนข้างอากาศร้อนจัดสี่สิบนะครับของหล่มสักสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้ผมวัดสี่สิบเอ็ดครับใบห่อเหี่ยวเลยนะครับยิ่ง ทุเรียนน้ำไม่ถึงนะครับความชื้นสัมผัสไม่ได้เนี่ยมันจะชะลอในการเจริญเติบโตแต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุเรียนจะตายนะครับแต่มันรอจังหวะนะครับรอจังหวะสักนิดหนึ่งไม่ต้องเร่งนะครับรอให้เขาเข้าสู่ในเรื่อง ของความชื้นแล้วก็ ฤดูฝนมาก็คือเดือนมิถุนา ที่เขาทำไร่ไถนานะครับแล้วทุเรียนก็จะผลัดใบแล้วก็จะถอดยอดใหม่ออกมาแล้วก็จึงให้อาหารเสริมทางใบทางดินเดี๋ยวผมจะแชร์เพื่อนสมาชิก ค่อยๆไปด้วยกันประมาณนี้ในเรื่องของการดูแลรักษาทุเรียนในภาคฤดูร้อนก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ